ทางการเมืองเนี่ย เราเห็นปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมครับ
โอ้ มีเวลาสักหนึ่งเดือน
<laughs>
คำถามกว้าง
ขอเด็ดๆขอเด็ด
เอ่อ จริงๆ คิดว่าหลายคนที่นั่งอยู่ในที่เนี้ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็น active citizen เนาะ แล้วเราก็รู้เห็นอยู่พอสมควรว่า กระบวนการยุติธรรมมันเกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าจริงๆ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนำเสนอปัญหาเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมาเนาะ
ๆอืม
ซึ่ง ไม่ได้ ไม่สามารถ นำเสนอได้ทั้งหมดด้วยซ้ำ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าบางเรื่อง บางเรื่องถ้าพูดออกไปก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เลยนะคะ ก็เลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนแล้วค่อยจะเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ปัญหาในกระบวนการยุติธรรมไทย เมย์คิดว่าอยาก พูดถึงช่วงเวลาสำคัญที่ ที่ณตอนที่เกิดเหตุอะหลายคนอาจจะไม่ได้ตระหนักว่านี่คือความรุนแรงมากๆอีกอันหนึ่ง กระบวนการยุติธรรมในช่วงคสช.มีปัญหามากมาย แต่เราอาจจะมองว่ามันเป็นช่วงที่แบบอ่ะยึดอำนาจมาทหารอยู่ในอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องบอกว่าปีหกหนึ่ง ถึงปีหกสาม เราอยู่ มีประยุทธ์อยู่แหละ แต่ว่าเราเราก็ต้องบอกว่ามันอ่ะมันมีการเลือกตั้งมันเข้าสู่การใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่มันผ่านประชามติมานะคะ ปีหกหนึ่งถึงปีหกสามเป็นช่วงที่ ก่อนหน้านั้นต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเราใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างหนักหน่วงนะคะ ปีห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีนโยบายของคสช.ในการที่เข้ามาแล้วก็จัดการให้ขึ้นศาลทหารแล้วก็ลงโทษกรรมละสิบปีนะคะ แล้วช่วงปีห้าเก้าก็มีกรณีของสวรรคตก็มีความมีแรงกระเพื่อมของคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกระลอกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปีหกสิบมีการเปลี่ยนแปลงการปกเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนรัชกาลนะคะ ก็คือรัชกาลที่สิบก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็ช่วงปีหกหนึ่งตั้งแต่กุมภาจนกุมภาหกหนึ่งจนถึงพฤษภาหกสามนะคะ มีต้องเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการใช้หนึ่งหนึ่งสองแบบไม่เป็นทางการ แต่ว่าเราจะเห็นแนวเนาะมีมีหนังสือของอัยการอ่ะรวบอำนาจไปให้อัยการสูงสุดเป็นคนสั่งนะคะ อันนั้นที่ดูเป็นทางการสุด แล้วคดีอื่นๆ ที่เกิดในช่วงนั้นน่ะ ต้องบอกว่า คดีปกติหนึ่งหนึ่งสองที่ที่แทบจะไม่ได้ประกัน เลยหรือว่าแทบคือยังไงส่วนใหญ่ลงอ่ะสู้ต่อให้สู้ดียังไงเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ก็ลงอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมีคดีที่แบบ ศาลยกฟ้องบอกว่าฟ้องเคลือบคลุมคือในทางกฎหมายก็คือแบบฟ้องไม่ชัดเจนอ่ะฟ้องไม่ชัดเจนศาลเขียนเขียนฟ้องมาไม่ชัดเจนศาลยกบอกว่ายกฟ้องจำเลยไม่ผิดอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เป็นคือสิ่งแปลกประหลาดมาก แล้ว คดีคดีทนายประเวศก็ได้ค่ะ ถูกฟ้องมา
อืม
สิบสาม กรรม เป็นคดี หนึ่งหนึ่งสอง สิบ กรรม คดีเอ่อเป็นมาตรา หนึ่งหนึ่งหก นะคะ เรื่องยุยงปลุกปั่น สาม กรัม หนึ่งหนึ่งสอง ทั้ง สิบ กรัมยกหมด ทั้งที่ทนายประเวศถอนทนายแล้วไม่สู้เลย นั่งเงียบอย่างเดียวในห้องพิจารณา คดีทั้ง สิบ คดียกฟ้อง
อืม
ทนายประเวศอาจจะเคลมก็ได้ว่านี่คือแนวทางการต่อสู้แบบกามิกาเซ่ของแกที่ทำให้ชนะนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าคดีช่วงนั้นมันเป็นเป็นช่วงในการเปลี่ยนแปลงนโยบายพอดี เออทำให้สิบคดีเออสิบข้อความที่ถูกฟ้องว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยกฟ้องทั้งหมด ความน่ากลัวของมันก็คือว่า สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในศาลยุติธรรม แต่เกิดขึ้นในชั้นอัยการ เกิดขึ้นในชั้นตำรวจนะคะ แล้วมันน่ากลัวก็ขึ้น ก็คืออยู่ๆวันหนึ่งใช้อย่างรุนแรงนะคะ อยู่ๆวันหนึ่งไม่ใช้เลย ฉันจะไม่ใช้ ฉันจะไม่ใช้สิ่งนี้ และฉันใช้อย่างอื่นแทน ฉันใช้คดีหนึ่งหนึ่งหกแทน ฉันใช้พรบคอมแทน ฉันใช้วิธีการนอกกฎหมายแทนนะคะ ศาลเนี่ย เอ่อยกตัวอย่างคดีหนึ่งในจังหวัดชัยจังหวัดภาคใต้นะคะ จังหวัดภาคใต้ ถ้าไปค้นดูไม่มีในศูนย์ทนายเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ลงข่าว เจ้าตัวกังวลความปลอดภัยในช่วงนั้นนะคะ คดีนั้นเนี่ยถูกฟ้องสิบกรรมในสิบข้อความในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ศาลชั้นต้นลงเพราะว่าหนึ่งข้อความเป็นช่วงก่อนเปลี่ยนแปลงนโยบาย ศาลชั้นต้นลงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งข้อความ
อืม
ข้อความที่ลงที่ศาลเห็นว่าใกล้เคียงคดีหนึ่งหนึ่งสองมากที่สุดแล้วเนี่ย ข้อความว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตื่นเต้นอะไรหรอ
อืม
นี่คือคดีที่ศาลเห็น เออ สิบข้อความในสิบข้อความเนี่ย ศาลเห็นว่าข้อความเนี้ยใกล้เคียงมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากสุดแล้ว โอเค มันเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าข้อความเนี้ยมันถูกโพสต์ช่วงมีข่าวลือเกี่ยวกับการสวรรคต
อืม
อ่ะ ถ้าถามเรื่องความเหมาะสม การจะเสียชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ มันไม่เหมาะสมหรอกแต่ถามว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
ตั้งแต่ว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าเลยนะเออ
อืม
ไม่ต้องแบบถึงหนึ่งหนึ่งสอง แต่โอเค ศาลลงหนึ่งหนึ่งสอง ศาลลง ในศาลอุทธรณ์นะคะ ในชั้นอุทธรณ์ ศาลยกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ศาลลงด้วยข้อหามาตรา ข้อหาฐานความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหกแทน
อืม
อันนี้รุนแรงมากนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าความผิดบางประเภทเนี่ย ถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกัน อ่ะ อย่างเช่น ลักทรัพย์ ลักวิ่งชิงปล้นเนี่ย เป็น เป็น เขาเรียกเป็นเซตเดียวกัน ฐาน ฐานที่ตัวการกระทำเนี่ย มันอันเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบ ปล้นอ่ะไม่เข้าองค์ประกอบการปล้นมันอาจจะเข้าลักทรัพย์เฉยๆก็ได้
อืม อืม
นะคะอันเนี้ยได้ก็แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ทางอยู่ๆกระโดดไปหนึ่งหนึ่งหกแล้วในชั้นอุทธรณ์แต่ศาลทำนะคะ
อา
อันนี้มีก็พูดได้เพราะว่ามันเป็นคำพิพากษามีหลักฐานแต่ว่าคดีเนี้ยปัญหาอย่างนี้เหมือนกันก็คือถูกขังในระหว่างที่คดียังไม่สิ้นสุดขังในชั้นอุทธรณ์นะคะคือชั้นต้นเนี่ยได้ประกันแต่ว่าชั้นอุทธรณ์ไม่ได้ประกัน
อืม
แล้วก็นี่คือปัญหาของการไม่ให้ประกันตัวเหมือนกันเลยเหมือนกับบุ้งที่ถูกขังในระหว่างการพิจารณาและคดียังไม่สิ้นสุดเลยนะคะ
ครับ
เขาสุดท้ายเนี่ยเขาถูกขังแล้วเขารอไม่ไหวเขาก็ต้องถอนเขาถอนอุทธรณ์เออเชื่อเชื่อเชื่อผู้คุมก็ไปถอนอุทธรณ์แล้วก็ไปพยายามใช้ช่องทางรอการอภัยโทษแทน
อืม
ก็เกิดขึ้นแบบเงียบๆแต่ความความน่ากลัวของช่วงนี้มันก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงหนักหน่วงเป็นคดีซีเรียสปรากฏว่าช่วงเวลาหนึ่งบอกว่าฉันไม่ใช้เลยนี่คือความไม่มั่นคงแน่นอนของการใช้กฎหมายแล้วมันมีใครที่มันมีอำนาจถึงขั้นเปลี่ยนแปลงการใช้ทั้งตำรวจอัยการศาลได้ขนาดนั้น
อืม
ต้องบอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นท่อนๆเออถูกแบ่งเป็นท่อนๆเพื่อให้แต่ละส่วนแต่ละฝ่ายไม่รู้ดูแลนะคะแต่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการผลักภาระให้แต่ละฝ่ายอ๋ออันนี้ฉันทำเสร็จแล้วฉันไม่เกี่ยวของฉันก็ไปแต่ละท่อนอะไรเงี้ยแต่แนวทางที่มันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เนี่ยมันน่ากลัวคือต้องบอกว่ามันมันน่ากลัวเพราะว่ามันแปลว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่เหนือกระบวนการยุติธรรม
อืม อืม
เออและนี่คือสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่ามันแปลว่าเราไม่มีความมั่นคงอะไรเลยที่บอกว่าเราเป็นปกครองด้วยกฎหมายนั่นคือคำหลอกลวง
ครับ
มันแปลว่ามันมีสิ่งที่สามารถแทรกแซงระบบได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างแม้ว่าตัวบทกฎหมายทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลยนะแต่แนวการปฏิบัติเปลี่ยนแปลงไปได้แบบนั้นอันนี้คือปัญหาคือบั๊กของระบบแล้วก็ปีหกสามพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วว่าหลังหลังพฤศจิกาหกสามก็มีการเปลี่ยนแปลงกลับมาใช้แบบเดิมแบบรุนแรงกว่าเดิมในในแง่ของความกว้างขวางนะคะจะบอกว่าก็ก็เป็นปัญหาหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวไงมันไม่เกี่ยวกับคดีประเภทอื่นๆอะไรเงี้ยเออแต่ว่าต้องบอกว่าเวลาที่กระบวนการยุติธรรมมันเสียมันไม่ได้เสียเฉพาะประเภทคดีนะคะแต่มันเสียมันเสียไปทั้งระบบแล้วมันเสียความน่าเชื่อถือไปทั้งสังคมอันนี้คือความรุนแรงที่ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นหลายคนอาจจะมองไม่เห็นแต่อยากจะชี้ให้มันเห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็รุนแรงมากแล้วนี่คือคือเรากำลังเผชิญอยู่ในช่วงเวลาที่
อืม
ที่มัน มันแผลมันผุพองออกมาให้เห็นได้ชัดมากขึ้นน่ะ เออ แต่ถามว่าเราจะรักษากันยังไง เราจะให้ยายังไง นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่เป็นจริงๆก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอของบุ้งว่ามันจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อืม
นะคะ เอ่อ ขอกลับไปนิดนึงพี่จริงๆพี่สมชายพูดค่อนข้างครอบคลุมหมดแล้วเรื่องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะคะ หัวใจของกฎหมายอาญาคือการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด แต่ว่าที่ผ่านมามันมีคนที่ถูกจองจำถูกคุมขังโดยที่ตัวเองไม่ได้ผิด หรือจำเป็นต้องรับสารภาพ หรือแม้กระทั่งว่าจำเป็นที่จะต้องไปใช้ช่องทางขออภัยโทษเพื่อเพื่อให้ตัวเองพ้นจากสภาวะในการถูกคุมขังให้รวดเร็วที่สุด
อืม
ความทนทานต่อการต่ออุปสรรคต่อความยากลำบากในชีวิตมันไม่เหมือนกันเนาะ คือความทนทานที่เราถูกขังทางร่างกายก็อีกอันหนึ่ง ถูกขังทางจิตใจก็อีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เราคิดว่ามันแต่ว่ามันไม่มีมันไม่ควรมีใครต้องถูกคุมขังจากการใช้เสรีภาพในการแสดงออกแม้กระทั่งวันเดียวนะคะ แต่สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บุ้งก็เป็น เป็นหนึ่งในคนที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายนี้มันเน่าเต็มทีแล้วอะ
อืม
เออ ร่างกายนี้มันเน่าเต็มทีแล้ว คือจริงๆอาการหนักควรอยู่ขั้น ไอ ซี ยู ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเรายังเถียงกันข้างนอกอยู่เลยว่าว่านี่เป็นแผลหรือเปล่าหรือไม่เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอออบจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย
เออทั้งๆที่จริงๆควรจะต้องเริ่มกระบวนการรักษาได้แล้ว
อืม อืม
อืม เออขอพูดถึงองค์กรองค์กรหนึ่งที่ควรจะมีบทบาท พี่สมชายพูดแล้วเหมือนกันก็คือการอัยการนะคะ
ครับ
อัยการเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นทนายความของรัฐง่ายๆถ้าแต่จริงๆแล้วจริงเป็นคืออัยการเนี่ยต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะ ไม่ใช่เป็นว่าความให้รัฐคือจะจ้องจะเอาผิดกับตัวจำเลยอย่างเดียว แต่ว่าต้องดูว่าการที่จะเอาผิดบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนั้นนะเป็นประโยชน์
อืม
ต่อต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะหรือเปล่า
อืม
ในคดีพรกฉุกเฉิน ซึ่งเป็นประเภทคดีที่ถูกฟ้องมากที่สุดในช่วงตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมาเนี่ย มีคนถูกฟ้องคดีพรกหกฉุกเฉินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
อืม
ปรากฏว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่อัยการมีบทบาทเข้ามาในการกลั่นกรองคดี
ครับ
ในการที่สั่งไม่ฟ้องคดีที่ไม่เป็นประโยชน์สาธารณะ ก็ทำให้คดีส่วนหนึ่งเนี่ยยุติลงไปได้นะคะ ในในช่วงสถานการณ์โควิด เอ่อ เกี่ยวคดีพรกฉุกเฉิน แต่ปรากฏว่าพอเป็นคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ปุ๊บ หมออ๋องต้องบอกว่าหมออ๋องเคยให้สัมภาษณ์ตอนเป็นเอ่อสสชุดที่ชุดรัฐบาลที่แล้วนะคะเอ่อเขามีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาปัญหาของคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หมออ๋องก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีการเรียกอัยการมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการชุดนั้นแล้วก็มาและอัยการชุดนั้นก็บอกว่าเขาสั่งฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถิติแปลว่าอะไรแปลว่าอัยการไม่ได้ทำหน้าที่กลั่นกรองคดีที่แบบที่ควรจะเป็นเลยแปลว่าอัยการมีบทบาทเป็นบุรุษไปรษณีย์ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เออส่งต่อคดีจากตำรวจไปถึงชั้นศาล
อืม
ให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าคดีมันสมควรเป็นคดีหรือเปล่า
อืม
คดีนั้นจริงๆแล้วมันเข้าองค์ประกอบมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าเราจึงเห็นความพิลึกพิลั่นของคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลายๆคดีที่มีคำพิพากษาออกมาเราอาจจะโทษศาลว่าศาลพิพากษาอย่างนั้นได้อย่างไร
ครับ อืม
แต่ว่าจริงๆก่อนที่จะมาถึงชั้นศาลเนี่ยมันต้องผ่านการกลั่นกรองจากตำรวจจากอัยการมาแล้วนะคะไม่ใช่ศาลคนเดียวที่มีปัญหาแต่ทั้งอัยการทั้งตำรวจนั่นก็คือปัญหาที่เราต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตลอดสายนะคะ
อืม
เอ่ออีกอันนึงที่เราคิดว่าอยากจะพูดถึงพี่สมชายพูดถึงแล้วนิดนึงเหมือนกันก็คือหลัก The King can do no wrong นะคะแล้วก็จริงๆมาตราหกรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าพระมหากษัตริย์เป็นบุคคลผู้ที่ต้องเคารพสักการะแล้วก็จะล่วงละเมิดไม่ได้นะคะแล้วก็อัยการเนี่ยใช้มาตราหกรัฐธรรมนูญมาบรรยายฟ้องหนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลายๆคดีว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นบุคคลที่ล่วงละเมิดไม่ได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นความเข้าใจผิดที่นำมาตราหนึ่งหนึ่งหกเอ้ยนำมาตราหกรัฐธรรมนูญเนี่ยมาใช้กับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์นะคะเป็นคนละเรื่องกันเพราะอย่างที่พี่สมชายบอกว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม
The King จริงๆก่อนจะเป็น The King can do no wrong ก็คือ The King can do nothing
อืม
พระมหากษัตริย์ไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยไม่ต้องเลยไม่จำเป็นต้องมีความรับผิดอันนี้คือหลักการทางกฎหมายนะคะแต่ปรากฏว่าอัยการก็ยังใช้หลักการดังกล่าวเนี่ยขยายมาแล้วก็เอาผิดกับคือเหมือนกับว่าฟันธงไปแล้วว่าการมาแตะต้องแม้แต่สักนิดเดียวเนี่ยเป็นนี่คือความผิดนะคะอันนี้คือปัญหาแล้วก็
อืม
ปัญหาที่อยากจะพูดอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากความเป็นอิสระของศาลในในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งพูดกันหลายคนแล้วนะคะ ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่าความการเปิดโอกาส อันนี้ในเชิงทนายเลย การเปิดโอกาสให้คู่ความเนี่ยได้พิสูจน์ว่าเป็นความผิดคดีนั้นเนี่ยเป็นความผิดหรือไม่เป็นความผิด อัยการเนี่ยฟันธงมาแล้วว่าการบอกว่า มิสเตอร์ X ไปต่างประเทศเนี่ยเป็นเป็นข้อความที่ผิด
อืม
เออเป็นการกล่าววาจาที่ผิดนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าพอเราจะพิสูจน์ว่ามิสเตอร์ X อยู่ต่างประเทศจริงๆ โดยการขอให้ศาลออก ขอให้ศาลเรียกพยานหลักฐานมาในเรื่องของการเดินทาง เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเป็นความจริง
อืม
ศาลในหลายคดีปฏิเสธในการเรียกพยานมาให้เราพิสูจน์ว่าเรา
อืม
พูดจริงหรือพูดไม่จริง โดยที่ตัดสินไปแล้วว่าเราพูดไม่จริง และอันสิ่งนี้ไม่เกี่ยว แต่บอกว่าเราพูดไม่จริง เราก็เลยถูกฟ้อง
อืม
และ และเรา นี่คือสภาพกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอยู่ จำเลยถูกมัดมือมัดขา แล้วก็ถูกโยนเข้าเรือนจำ แล้วก็บอกว่าคู่ความมีสิทธิในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่
อืม
แต่ถามว่าถูกมัดมือมัดขาอยู่แล้วอยู่ในเรือนจำอยู่ แล้วคือโอกาสในการที่จะแสวงหาพยานหลักฐาน ศาลก็ตัดโอกาสนั้น นี่คือสิ่งที่เราก็บอกว่าเราเป็นผู้ผิด สุดท้ายศาลก็พิพากษาว่าเราเราเป็นผู้กระทำความผิด แล้วก็บอกว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ
อืม
ก็ก็ถามว่านี่คือกระบวนการยุติธรรมแบบที่เราใฝ่ฝัน เราอยากให้มันเป็นและเราอยากอยู่สังคมแบบนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม
เราไม่มีทางรู้นะคะ วันนี้วันนี้คือคนในสังคมอาจจะรู้สึกว่าครอบครัวฉันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่คุณไม่รู้หรอก ถามหลายคนในที่นี้ว่าสิบปีที่แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าชีวิตของคุณจะต้องมีชะตามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
ชีวิตคุณ ชีวิตลูกหลานคุณ ชีวิตพี่น้องคุณ มันจะถูกนำพามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในตอนไหน
อืม
หลายคนไม่รู้นะคะ โอเค หลายคนทำงานอยู่ติดตามอยู่ก็อาจจะรู้ แต่ว่าหลายคนเป็น คือคนที่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เกือบเกือบสามร้อยคนในคดีหนึ่งหนึ่งสอง แต่แต่ถามว่าคนที่ได้รับผลกระทบอ่ะ มันไม่ใช่แค่เกือบสามร้อยคนที่ถูกดำเนินคดีหรอก คนคนหนึ่งมันไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เนาะ เออ มัน มันมีครอบครัว เขามีพ่อแม่ เขามีลูก เขามีภรรยา เขามีสามี ครอบครัวหลายๆคนต้องแตกสลาย แตกสลายทั้งในเรื่องจิตใจแล้วก็แตกสลายเชิงเชิงการหย่าร้างแตกแยกครอบครัวแตกแยกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่กระบวนการยุติธรรมบอกว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ณวันนี้นะคะจริงๆคดีในทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเรายื่นพยายามยื่นประกันไปประมาณหกสิบครั้งสำหรับผู้ต้องขังตอนนี้สี่สิบสองคนที่อยู่ในเรือนจำนะคะปรากฏว่ามีแค่ตะวันแฟ้มแล้วก็คุณลุงถนอมที่เป็นคนไร้บ้านที่ที่เพิ่งถูกจับมาเท่านั้นที่ได้ประกันนะคะคำร้องอื่นๆถูกปัดตกทั้งหมดจนทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีคนที่ถูกคุมขังสี่สิบสองคนนะคะสี่สิบสองคนเนี่ยจริงๆมีถึงยี่สิบสี่คนที่เป็นคนที่ถูกขังระหว่างการพิจารณายังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถได้รับการประกันตัวแล้วออกมาใช้ชีวิตปกติได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมโดยที่ยังไม่ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้อะไรเลยเพียงแค่ศาลสั่งตามหลักการในทางกฎหมายเท่านั้นเองตามที่ควรจะเป็นว่าเขาเขาคดีเขายังไม่ถึงที่สุดนะคะก็ในสี่สิบสองคนที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยมีคดีมาตราสิบมาตราหนึ่งหนึ่งสองถึงสิบเจ็ดคนนะคะแล้วก็มีเยาวชนที่ถูกคุมขังในคดีหนึ่งหนึ่งสองที่สถานพินิจอยู่หนึ่งคนขอไปเกี่ยวนิดนึงในเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะนิรโทษกรรมเป็นข้อเสนอที่ต่ำที่สุดแล้ว
อืม
นะคะในการที่จะพูดคุยกันเป็นข้อเสนอคือถ้าดูข้อเสนอของประชาชนก่อนหน้านี้ก็คือประยุทธ์ออกไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่และปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ประยุทธ์อาจจะออกไปแล้วแต่เรามีเศรษฐาทวีสินที่มีใครอยู่เบื้องหลังก็หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอันนี้แต่ว่าโดยผลของรัฐธรรมนูญก็คือจริงๆจริงๆคนที่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีควรจะเป็นอีกคนนึงแต่ก็ถูกเล่นแร่แปรธาตุโดยรัฐธรรมนูญหกสิบนะคะก็ทำให้สิ่งนี้ยังเกิดขึ้นอยู่รัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้แก้จะได้ทำประชามติตอนไหนก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต้องบอกว่าโคตรห่างไกลเลยนะตอนนี้แต่แค่แค่นิรโทษกรรมคดีหนึ่งสองยังเป็นไปได้ยากเลยนะตอนนี้
อืม ครับ
นิรโทษกรรมต้องบอกว่านิรโทษกรรมไม่ใช่การยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำนะคะนิรโทษกรรมเป็นการบอกว่าคดีต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงจนกว่าจะออกกฎหมายเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นควรจะได้รับโอกาสใหม่นะคะ
ครับ
ได้รับการตั้งต้นกันใหม่ทุกคนทุกฝ่าย ยังไม่ใช่การยกเลิกหรือแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย มาตราหนึ่งหนึ่งสองยังอยู่นะคะ แล้วเอาจริงๆ ถ้าเอาพูดกันตรงๆ ช่วงเหตุการณ์ปีหกหนึ่งถึงปีหกสามได้พิสูจน์แล้วว่าต่อให้ไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันก็มีสิ่งที่ใหญ่กว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ ที่ ที่ยังไม่เปิดเผยตัวอย่างชัดเจนหรือพูดถึงไม่ได้อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยกเลิกมาตราหนึ่งสองอาจเป็น เป็นแค่หนึ่งสิ่งที่จะต้องกระทำเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่จะทำให้สังคมกลับ สู่รูปรอยกลับสู่กระบวนการยุติธรรมที่ควรจะเป็นกลับสู่ประชาธิปไตยมันควรจะเป็น ควรจะต้องมีหลายสิ่งประกอบกันในการดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นิรโทษกรรมยืนยันว่านิรโทษกรรมคดีทุกประเภทคดีเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นในการคลี่คลายความขัดแย้งนะคะ การที่จะนิรโทษกรรมโดยการเลือกปฏิบัติให้คดีหนึ่งหนึ่งสองหรือคดีบางประเภทไปผ่านกระบวนการบางอย่างก่อน นะคะ เออ ก็อาจจะเป็นการเลือกปฏิบัติ
อืม
จริงๆ ณ ตอนนี้เล็งมากว่า คือถ้าโอกาสที่คดีหนึ่งหนึ่งสองถูกปัดตกออกไปโดยไม่พูดถึงเลยอ่ะ เรา เราคิดว่า อาจจะ ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการสร้างกระบวนการบางอย่างที่สุดท้ายอาจจะกลับไปเป็นผลักภาระให้กับคนที่ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองเองว่าคุณจะต้องเข้ากระบวนการ คุณจะต้องดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนถึงจะได้ แล้วถ้าคุณไม่ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่เองก็ถือว่าคุณไม่ทำเอง คุณ
อืม
คุณไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการนิรโทษกรรม
เออ
สุดท้ายเป็นการผลักภาระให้กับคนที่ถูกกล่าวหา ทั้งๆที่จริงๆเขาก็ไม่ควรถูกกล่าวหาตั้งแต่ต้น
อืม
นี่เป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้น
อืม
ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องจับตากันต่อไปแล้วเราคิดว่า ประชาชนเราไม่ได้มีเครื่องมืออะไรนอกจากไมค์ นอกจากโทรศัพท์มือถือ นอกจากคำพูดของเราที่ยืนยันว่าหลักการที่มันควรจะเป็นยังไง และเราอยากอยู่ในสังคมยังไงนะคะ แล้วก็เราอยากได้การนิรโทษกรรมในทุกประเภทคดี เราอยากได้การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม แล้วเราก็อยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เมย์มากนะครับ ก็เป็นความเห็นจากทนายพูนสุข พูนสุข